ที่มีฝนตกบ่อยๆนะคะ แล้วก็อยากให้ผู้ปฏิบัติงานนะคะ ตรวจสอบสภาพรถยนต์นะคะ ที่ใช้ในการปฏิบัติงานทุกครั้งนะคะ ก่อนออกปฏิบัติงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเครนรถกระเช้านะคะ หรือว่ารถที่ใช้ในการแก้ไฟนะคะ โดยเฉพาะสภาพเบรกแล้วก็การ ยางปัดน้ำฝนนะคะ ก็คืออยากให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็รวมถึงพวกไฟท้ายไฟเบรกนะคะ ที่จะต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็เมื่อไปถึงหน้างานนะคะ ก็คืออยากให้ ระมัดระวังตัวเองนะคะ ก่อนปฏิบัติงานเนาะตรวจสอบจุดเสี่ยงจุดอันตรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสายชำรุดอะไรเงี้ยบางทีเราไม่เห็นนะคะ ก็คือต้องสวมอย่างน้อยก็คือสวมถุงมือนะคะยางแรงสูงเนาะถ้าจะหรือว่าถุงมือยางแรงต่ำนะคะ ถ้าสมมติว่าจะต้องสัมผัสกับสายไฟโดยตรงนะคะ อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นความปลอดภัยเนาะภายในสำนักงานนะคะ ก็คืออ่าก่อนพนักงานทุกคนนะคะ อยากให้อ่าสวมขอความร่วมมือนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะคะ แล้วก็ก่อนเข้าสำนักงานนะคะ ก่อนเซ็นชื่อเนาะก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตัวเองนะคะ แล้วก็อ่าพักกลางวันเนาะก็อ่าถ้ารับประทานอาหารนะคะ ก็ งดการรวมกลุ่มนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างเนาะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ถ้าสมมติว่ามือต้องจับจุดที่เป็นจุดเสี่ยง หรือว่าจุดที่เป็นอ่าอย่างเช่นลูกบิดประตูนะคะ ที่คือแบบว่าต้องใช้มือจับร่วมกันเงี้ยค่ะ ก็คืออ่าเมื่อจับแล้วก็อยากให้ล้างมือแล้วก็หรือว่าเช็ดด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ